สรุปเลขทดลองออกลุ้นงวดแปดต่อสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของเลขทดลองออกมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวไปดูสำนักแรกกันก่อนนะครับสำนักแรกก็คือของแอดเฟกนะฮะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับนะครับของแอดนะครับเฟกนะฮะก็ให้มาประจำนะครับงวดวันที่สองเดือนห้า หกห้านะฮะ ชุดสองตัวนะครับก็จะมี หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองแปด ศูนย์ห้า นะฮะท่านผู้ชม เน้นไปที่ ศูนย์เก้า นะครับนี่นะครับแล้วก็ลงชื่อแล้วก็มีภาพประกอบอยู่ด้านท้ายนะฮะท่านผู้ชมต่อมานะครับมาดูนะครับสำนักที่น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็คืออาจารย์ทองก้อนนะครับ นี่นะครับเพชรสุพรรณนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขก็ให้มานะครับก็จะมีในส่วนของ ศูนย์สอง นะครับแล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สี่ นะฮะเน้นไปที่หลักศูนย์นะท่านผู้ชมก็ถือว่าสถิตินะครับค่อนข้างที่จะมาดีนะครับสำหรับอาจารย์ทองก้อนนะครับในปี หกสี่ แล้วก็ต้นต้นปี หกห้า กันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูไฮไลท์ที่สำคัญนะครับในการสรุปของเลขทดลองออกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับย้อนไปดูนะครับมีตัวเลข หนึ่งเก้า นะฮะที่ไปวิ่งมีในรางวัลที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเข้ามาติดๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นงวดแปดกันต่อนะฮะเลขทดลองออกนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับที่คำนวณออกมาได้แก่หมายเลข สามเก้าหก เก้าสองศูนย์ นะฮะต่อมานะครับเลขทดลองออกนะครับที่คำนวณออกมาชุดสองตัวนะฮะก็จะมี ห้าเก้า นะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับก็จะเป็นเลขทดลองออกนะครับที่คำนวณออกมาในส่วนของเลขหน้าสามตัวนะครับมีอยู่สองครั้งด้วยกันนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือแปดศูนย์หกครั้งที่สองก็คือเก้าสองศูนย์เก้านะฮะต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะครับเลขทดลองออกนะครับเลขท้ายสามตัวนะครับก็มีอยู่สองครั้งด้วยกันนะท่านผู้ชมครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือนะครับสี่หนึ่งสี่นะครับแล้วก็ครั้งที่สองก็คือห้าศูนย์เก้านะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสำนักเลข ทดลองออกนะครับสูตรโบราณนะครับการคำนวณนะฮะสูตรโบราณนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรนะครับเก่าแก่นะฮะที่มีมาตั้งแต่นะครับมาสมัยแรกๆเลยนะฮะ เอาละครับมาดูในส่วนของสูตรโบราณนะฮะทดลองออกนะครับที่คำนวณออกมานะครับก็คือ สามเก้าสี่เก้าหนึ่งแปดนะฮะต่อมานะครับเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับก็คือในส่วนของห้าเจ็ดนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของรางวัลนะครับเลขหน้าสามตัวแล้วก็การคำนวณของเลขท้ายสามตัวนะครับ การคำนวณนะครับเลขหน้าสามตัวนะครับของสูตรโบราณนะฮะก็จะมีดังนี้นะฮะ ก็จะมีในส่วนของหมายเลขแปดห้าแปดนะครับแล้วก็สองแปดแปดนะฮะ รางวัลนะครับที่คำนวณออกมานะฮะเลขท้ายสามตัวของสูตรโบราณก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับห้าศูนย์เจ็ดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหาข้อมูลมาแบ่งปันทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับก็ขอสวัสดีครับ